ไหมครับผม ชูมือขึ้นมาหน่อยแล้ว ใครชูมือขอให้ได้แฟนใหม่กลับบ้านกันทุกคนครับผม ชูมือทุกคนเต็มตัว โอ้นี่นะบักแตงโม โอ้นี่ก็บักสมโอโอ้นี่ก็เป็นบักพร้าว โอ้คือมันโดนอองตองแท้โอ้คือที่มันยกลอง เหลือใจ โอ้คือมันไงเอาให้แท้โอ้เห็นแล้วอยากไป โอ้สิมาตาไปพันเด็ด กะทิหูบ่ว่าไอ้ดันมาคนดีหูบ่ไอ้แพ้ความข่าวจังสีเท โชว์มือขึ้นมา เชิงขาวเชิงยาวเชิงใหญ่ลูกผู้ใดมาถึงใจเธอหนอ มาละของแท้บ่จากคุณพ่อหรือจากคุณแม่เป็นยังไงมาหลายแท้ไปเลยต้องหาใส่บ่ได้ โว้มาไปตายเหลือใจจนเก็บไปฝันคิดว่าเจ้าอะไรก็ได้หอมได้ดมได้ชื่นได้ชมได้ดมเจ้าได้หอมเออ คือสิ่งที่ไม่ได้เสียทุกอย่างในของเกิดงานในนาทุกน้อยได้เก็บผักทุกน้อยกินเจ้าเหนื่อยนี่เสียวเขาขึ้นเล่าไปต้องไปหา เอาแม่เชิญหน่อยเชิญหน่อย ไอ้ว่าต้นหำไว้ไอ้ว่าต้นหำไว้หำไว้ ไปอยู่เด้อไปอยู่เด้อไปเด้อ โอ้ยไม่ได้โอ้ยแท้โอ้เห็นแล้วอยากไปโอ้สิมาตาไปพันเด็ด งามงามกะทิหูบ่ว่าไอ้นั้นมาคนดีหูบ่ไอ้แพ้ความขาวจังสีแท้เดขอดูเสียงทุกคนนะนะ ที่เธออยากเชิงยาวเชิงใหญ่ลูกคุณได้มาถึงใจเธอเนาะ มาละความแผ่พ่อจากคนพ่อหรือจากคนแม่เป็นยังไงมาหลายแท้ไปแล้วก็ให้ใส่มาได้โอ้มาไปตายเหลือใจต้องเจ็บไป ตัวอะไรก็ไอ้หอมได้ดมได้ชมได้ชมได้ดม ได้หอม ไอ้หอมได้น้ำผมน้อยได้เก็บบอกคุณไม่ได้กินกับเจ้าเมื่อเดียวเดียวเข้ากินเหล้า ไปต้องไปหาแล้วมาเอา โอ้นี่ก็บักแตงโม โอ้นี่ก็บักสมโอโอ้นี่ก็เป็นบักพร้าวอ๋อ
พอ พอ พอเถอะ
พออะไร
ใส่ชุดนี้ไม่ว่าจะเขย่ายังไงก็แพ้หนูอยู่ดี ชุดอะไรอ่ะ ปิดมิด
ว้า โอ้โห พี่ครับ พี่ครับ
เมื่อกี้ใครเห็นอะไรบ้างอ่ะ
พี่ครับลำไย วันนี้ไม่ใช่วันพระทำไมมันออกมาได้ด้วย
เมื่อกี้ใครเห็นบ้างคะ เห็นอะไร
เห็นอะไร
เห็นอะไรนะ
เห็นมะพร้าว
เห็นมะพร้าว
เป็นไง
ของหนูแน่เลย โอ้นี่มันแตงโม
หนูมันมะพร้าว2 วันชัดๆนี่ โอ้โห
มะพร้าว2 วันคืออะไรอ่ะ
มะพร้าวเพิ่งเกิดครับ ลูกเล็กนิดเดียวเท่ากับปั้น ดูสิครับพี่น้อง มีแค่นี้ยังอยากจะโชว์เขาอยู่ เป็นไงใหญ่ไหม ใหญ่ไหม ใหญ่ไหม ไม่ โอ้โหดูในรูปสิฮะ
ทำไม
ในรูปกับตัวจริงอันไหนใหญ่กว่ากันครับ
อะไรนะ ตัวจริงเห็นไหม เห็นไหม
พี่ฮะ
ต้องตัวจริงกับพี่เพราะว่าวันนี้หมดถุงเท้าไป10 คู่ อยู่ตรงนี้ไม่ใช่อะไร
เออ
ถุงเท้า
โอ้โห
เดี๋ยวงานหน้ายัดถ้าคนรู้ถ้ายังไม่ใหญ่พอ
รู้สึกว่าทำชุดมาฆ่าแดนเซอร์ชัดๆนะฮะ
ก็แน่นอนละค่ะเพราะว่าบอกกับพี่เฉินไปแล้วว่า
เออ
ถ้าชุดหน้าถ้าหนูนมไม่ใหญ่กว่าแดนเซอร์หนูจะเลิกจ้างแล้ว
โอ้โห
ทำยังไงก็ได้ให้หนูใส่ออกมาแล้วนมใหญ่กว่าแดนเซอร์ แดนเซอร์มานี่ดิมานี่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 
อะไร อะไรลำไย
เขาบอกว่า
เออ
พี่ลำไยลงเวทีไปเลยให้แดนเซอร์อยู่
อ้าว ยังไม่จบจะลงได้ไงอ่ะ
เขาชอบแดนเซอร์อ่ะ เขาชอบแดนเซอร์อ่ะนั่งเลยอ่ะ
ฮะ อย่าว่าแต่ด้านหน้าเวทีเลยผมก็ชอบแดนเซอร์เหมือนกัน
ไม่รู้
พี่อย่ามาซี่ข้างผมสิ เอาสี
ไม่รู้ พี่เดม
ครับ
ถ้าหน้าเวทีไม่บอกว่าหนูนมใหญ่หนูไม่ร้องวันนี้กลับบ้านแล้ว
ลำไยเป็นยังไงนมใหญ่ไหม
เบามากเลยอ่ะเบา เบา
หน้าเวทีลำไยนมใหญ่ไหม ลำไยนมใหญ่บ่
พี่เอาคนเล็กๆมาเลย พี่เอาคนเล็กๆมาเลย เอาคนเล็กๆมาเลยพี่ เดี๋ยวงอนดิ ไม่ร้องต่อร้องต่อ
ร้องต่อเลยก็
ใช่ขอบคุณนะคะ
ดีใจแล้ว หน้าตาภูมิใจมากเลย
เดี๋ยวว่าไปหาน้องใหม่ค่ะงัดทาง ตะวันสะสะ สะอาดตะสะ ไอ้เราคิดว่าจะสู้สู้ ว่าเป็นจังได อยากกินแต่น้ำมัน เอามาต้มบังดอกมาสุดมา อยากมีสัวเจ้าไปลงลงลงมาเวลาไปลานา อย่าลืมเด้อตาเสียงไปไว้วันไปทางนอกมันสิ งัดทาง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  งัดทาง อย่าให้เขาเห็นเกงในนะ เต้นดีเต้นดี ว่าหาเจ้าสิให้แสดงจังได้ให้ส่งไปหาน้องไม่ก็พอได้ใจได้เนี่ยเจ้าบ่มีใครเพราะหน้าบ่ลำได้ฮักหลังเจ้าบ่มีทางไปหาน้องไม่น้ำไอแน่ เด้อคำแย่ สลา แม่งูเอ๋ย กินน้ำบ่อไหน
กินน้ำบ่อซ้าย
โอ๊ยเอาไว้ยังงงงงง เวลาไปลานะ อย่าลืมเด้อการตาเสียงไปไปไปหาน้องแน่มันอาจจะเป็น งัดทางงัดทางงัดทาง งัดทางงัดทาง เอ้า งัดทางงัดทางงัดทาง ว่าหาเจ้าสิให้แสดงจังไดไอ้ส่งไปหาน้องไม่ก็พอได้ใจได้เนี่ยเจ้าบ่มีใครเพราะหาบ่ลำได้ฮักหลังเจ้าบ่มีทางไปหาน้องไม่น้ำไอแน่ เด้อคำแย่ งัดทาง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 งัด งัดทางงัดทางงัด งัดทางงัดทางงัดทางเอ้า
ลำไย
เสร็จยัง เสร็จยัง
อะไร
เสร็จแล้ว
พี่ครับ
ทำอะไรอ่ะ
พี่อ้าปากหน่อยดิ
ทำอะไร
อะไรติดปากวะเนี่ยเฮ้ย
ทำไมเส้นหยิกๆดำๆมันอยู่ที่มุมปากอะ
เดี๋ยว
ฮะ
ผมว่า
ว่า
แดนเซอร์มาเต้นใส่มือคีย์บอร์ดผิดแล้ว
ยังไงอะพี่
ผมว่าต้องให้มือคีย์บอร์ดเต้นใส่แดนเซอร์บ้าง
จริงเหรอ
อยากดูไหม
อยากดูไหมคะ อยากดูขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ
ไป โชว์หน่อยเรามีของเราต้องโชว์เว้ย
เฮ้ยอย่าไปยอมเพื่อน
ผมบอกเลยว่าแดนเซอร์เมื่อกี้โอ้โหสบายสบาย
ธรรมดาใช่ป่ะ เฮ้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  งัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทาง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 งัด
เอาไม่ตายออกมาไม่ตายออกมา
งัดทางงัดทางงัดทางงัด
พี่น้องอยากดูภาพแบบโซโล่เว้ยมึงทำช้าๆให้พี่น้องดู หนึ่งสองขึ้นมา ว้าย
กางเกงในขอบยานมาก
ไซส์พิเศษไซส์พิเศษ ไซส์พิเศษฮะ
ใส่พิเศษ
ยืมมาจากไอ้นี่
ยืมมือเบสมา ที่หลังถ้าไม่มีก็บอกนะเดี๋ยวให้เบิกไม่ต้องยืมมือเบสมันหลวม
เป็นไงผมบอกแล้วหน้าเวทีชอบ
เอ้า แล้วมือกีตาร์เป็นอะไรเอาผ้ากางเกงในมาปิดปากทำไม
เอ้ยพระอนามัย
ไม่
ฮะ
หน้ากากอนามัย